สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ornpailinvariety Channel จะมาพูดถึงประเทศเกาหลีใต้ ประเทศที่ทดสอบโควิดได้เร็วที่สุด ทำไมเกาหลีใต้จึงพบผู้ติดเชื้อมากกว่า หกพันห้าร้อย ราย ที่เกาหลีใต้สถานการณ์แย่มากจริงหรือ จากบทความนี้มีคำตอบมาให้นะคะ ก่อนอื่นขอรายงานสถานการณ์ล่าสุดของเกาหลีใต้กันก่อน ล่าสุด หก มีนาคม เกาหลีใต้รายงานผู้ติดเชื้อแล้ว หกพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ราย เสียชีวิต สี่สิบสอง ราย ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เรียกสถานการณ์นี้ว่าเทียบเท่ากับการทำสงครามเลยทีเดียว สิ่งสำคัญที่ทำให้เกาหลีใต้มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก เรื่องจริงที่หลายคนไม่ทราบก็คือ เกาหลีใต้เป็นประเทศที่มีความแม่นยำในการยืนยันผู้ติดเชื้อรายใหม่ได้เร็ว แทบจะเรียกว่าเร็วที่สุดในโลกในเวลานี้ ทางเกาหลีใต้ยังมีศักยภาพในระดับสูงสุด ที่สามารถตรวจสอบการติดเชื้อได้มากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อวัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาทางเกาหลีใต้ได้เปิดมาตรการเชิงรุกทุกรูปแบบ ในการสแกนพื้นที่เพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อ โดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงที่รวดเร็วชัดเจนและให้ผลลัพธ์ที่ตรงกับความเป็นจริง ภาพที่เราเห็นทางสาธารณสุขเกาหลี ตรวจหาผู้ติดเชื้อกันอย่างจริงจัง ถึงขนาดตั้งจุดตรวจวัดกันบนถนนเลยทีเดียว ด้วยอัตราความแม่นยำที่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้จึงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมาก การระบาดและการค้นพบผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เกิดขึ้นในกลุ่มเดงกู ซึ่งเป็นเมืองห่างออกไป สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรทางใต้ของกรุงโซล ซึ่งล่าสุดทางเกาหลีใต้รายงานว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงติดต่อกัน สาม วัน การแก้ปัญหาเชิงรุกกับโควิด สิบเก้า ของเกาหลีนั้น มาจากประสบการณ์ที่ย่ำแย่เมื่อครั้งที่ต้องรับมือกับการระบาดของโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลาง เมอร์ส ในปี สองพันสิบห้า ในครั้งนั้นประชาชนเกาหลีใต้เสียชีวิตไปกว่า สามสิบแปด คน เหตุผลคือการขาดชุดทดสอบ หลังจากนั้นทางเกาหลีใต้จึงได้เตรียมการระวังโดยเริ่มสร้างระบบชุดทดสอบไวรัสอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ดังนั้นในวันนี้เกาหลีใต้ถือว่าเป็นประเทศที่ค้นหาผู้ติดเชื้อได้เร็วที่สุด ยืนยันได้เร็วที่สุดและสำคัญแม่นยำสูงถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้อนกลับไปในวันที่ไวรัสเริ่มระบาด ทางการเกาหลีอนุญาตให้หน่วยงานที่กำกับดูแลโควิด สิบเก้า ทำงานร่วมกับบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพและนักวิจัยในการพัฒนาชุดอุปกรณ์ตรวจไวรัส โดยใช้ลำดับพันธุกรรมของไวรัสจากประเทศจีน ในกลางเดือนมกราคมบริษัทได้รับการรับรองเพื่อผลิตและจำหน่ายชุดอุปกรณ์ตรวจไวรัสภายในไม่กี่สัปดาห์ ทั้งที่โดยปกติแล้วกระบวนการดังกล่าวนี้ต้องใช้เวลานานถึง หนึ่ง ปีเต็มๆ ในช่วงเวลาสั้นๆที่ผ่านมา ทางสาธารณสุขและหน่วยงานรับมือโรคระบาดของเกาหลีใต้ได้ทำการทดสอบผู้คนไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน ซึ่งผู้อำนวยการสมาคมการแพทย์บอกว่ามีความแม่นยำมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรื่องการมีชุดทดสอบที่เพียงพอนี้ตรงกันข้ามกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีผลการทดสอบที่ไม่น่าเชื่อถือและไม่เพียงพอทำให้มีการหลุดรอดของผู้ติดเชื้อ และในปัจจุบันทั้งสองประเทศคือญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับอันตรายที่ยิ่งใหญ่ของโรค ย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นสถานการณ์ที่ประเทศจีน หากมีชุดทดสอบที่เพียงพอและใช้อย่างแพร่หลายกว้างขวาง จะทำให้สถานการณ์ไม่แย่ลงและความเสี่ยงกระจายของโรคก็คงไม่ลุกลามจนเลวร้ายขนาดนี้ อาการเดียวกันเกิดขึ้นในญี่ปุ่น ประเทศกำลังประสบปัญหาการไม่ขยายการทดสอบที่เพียงพอ มีผู้โดยสารสองคนออกจากเรือยอชต์ หลังจากกลับบ้านแล้วจึงพบว่าติดเชื้อไวรัส ที่ศูนย์สุขภาพในนิวยอร์กและฟลอริดาสหรัฐอเมริกา แพทย์ยังบ่นเกี่ยวกับการขาดแคลนของชุดทดสอบ การทดสอบอย่างกว้างขวางหมายถึงเกาหลีใต้รู้ว่าโรคนี้ระบาดอยู่ที่ไหน จนถึงปัจจุบันประเทศเกาหลีส่วนใหญ่ได้หยุดการแพร่ระบาดนอกแดกูได้เป็นส่วนใหญ่ ในกรุงโซลซึ่งมีประชากรถึง สิบ ล้านคน มีการพบผู้ติดเชื้อโควิดเพียง หนึ่งร้อยสาม รายเท่านั้น ประธานาธิบดีเกาหลีใต้มีมุมมองว่าการแพร่ระบาดเป็นสงคราม โดยกล่าวว่าประเทศกำลังทำสงครามกับเชื้อโรคร้ายแรง ที่มีผู้เสียชีวิตกว่า สามพันสองร้อย คนทั่วโลก การวินิจฉัยอย่างรวดเร็วช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาเร็วขึ้น ทำให้อัตราการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อในเกาหลีใต้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แพทย์ที่เกาหลีให้ทัศนะเกี่ยวกับโรคนี้น่าสนใจค่ะ โควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่อที่เร็วมาก แม้คนที่ไม่มีอาการก็สามารถแพร่เชื้อไวรัสได้ หากตรวจพบไม่ทัน อัตราการตายจะสูงเพราะการรักษาที่ช้าไป จะทำให้ปอดเสียหายอย่างรุนแรง ในปลายเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อมีการระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มรุนแรงขึ้นในเกาหลีใต้ บริษัทในท้องถิ่นสี่แห่ง มีชุดทดสอบไวรัสที่เพียงพอเป็นเหตุผลสำคัญ ที่ทำให้ทางเกาหลีใต้สามารถทดสอบคนได้มากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อวัน ในขณะที่ญี่ปุ่นประเทศเพื่อนบ้านมีเพียง สองพั หกร้อยแปดสิบสี่ คนเท่านั้นที่ถูกทดสอบในวันที่ สาม มีนาคม นี่คือความต่าง การทดสอบจะให้ผลในเวลาไม่กี่ชั่วโมง โดยมีอัตราความแม่นยำสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทำได้สะดวก ในกรุงโซล มีการใช้สถานีเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ซึ่งประชาชนสามารถเข้าถึงการตรวจสอบได้โดยไม่ต้องออกจากรถ ชุดทดสอบไวรัสจากเกาหลีจะถูกส่งออกไปยังประเทศอื่น เช่น จีน ปากีสถาน และรวมถึงประเทศในยุโรป ทาง ซีเจน ไอ เอ็น ซี ผู้ผลิตทดสอบไวรัสในโซลเริ่มพัฒนาชุดทดสอบโควิด สิบเก้า รุ่นใหม่ในช่วงปลายเดือนมกราคม ชุดทดสอบจากซีเจนสามารถให้ผลลัพธ์ได้เร็วโดยใช้ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงจุดยืนของเกาหลีในการสร้างชุดทดสอบทางชีววิทยาที่ซับซ้อน เพื่อต่อสู้กับเชื้อโควิด สิบเก้า ตัวนี้ เมื่อบทความนี้จบ ท่านได้คิดว่าที่เกาหลีใต้สถานการณ์น่ากลัวจริงหรือ เมื่อเทียบกับญี่ปุ่นวันนี้ สามร้อยห้าสิบ ตาย หก เทียบกับอเมริกาวันนี้ สองร้อยสามสิบสี่ ตาย สิบสี่ ลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กันดู เทียบข้อมูลเมื่อวันที่ หก มีนาคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากสาระอัปเดต Blockdit ฝากกดไลค์กดติดตาม ornpailinvariety Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสรรสร้างคลิปดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ